ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการคว้ารางวัลรถมอเตอร์ไซค์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ Thailand Motorcycle of the Year สองพันยี่สิบห้า จากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย ประกาศผลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรุ่นที่คว้ารางวัลรถมอเตอร์ไซค์ยอดเยี่ยมในปีนี้ก็คือ NMAX TECH MAX Premium Sport Automatic รุ่นแรกของโลกที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย วาย อี ซี วี ที หรือชามหน้าไฟฟ้า โดยในรอบสุดท้ายมีมอเตอร์ไซค์ที่ถูกคัดเลือกเข้ามาถึง หก รุ่น แต่หลังจากการทดสอบรอบสุดท้ายที่ศูนย์ทดสอบรถยนต์และล้อยางแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะกรรมการซึ่งก็คือผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ต่างก็โหวตให้ Yamaha NMAX TECH MAX ด้วยคะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่ง คว้ารางวัลรถมอเตอร์ไซค์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ Thailand Motorcycle of the Year สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจุดเด่นของ NMAX TECH MAX นั้นทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่ามันคือ Premium Sport Automatic รุ่นแรกของโลกที่มีการติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย วาย อี ซี วี ที ชามหน้าไฟฟ้า ถ้าใครได้เคยลองขับขี่แล้วจะรู้ทันทีว่าสมรรถนะให้ความเร้าใจเป็นอย่างมาก อัตราเร่งดีเยี่ยม จุดอ่อนของรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที หรือ Automatic ก็คือ อัตราเร่งที่ช้า เพราะว่าผู้เล่หน้า ผู้เล่หลัง หรือชามหน้าชามหลัง จะมีการปรับอัตราทดตามความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ซึ่งระบบ วาย อี ซี วี ที ชามหน้าไฟฟ้านั้น จะมีการปรับอัตราทดที่เร็วมากยิ่งขึ้น โดย Yamaha ออกแบบให้มีการใช้ปุ่มชิฟต์เพิ่มอัตราเร่ง คล้ายกับว่ามันมี สาม เกียร์ ถ้าเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์ เอ ที หรือ Automatic ที่ไม่มีระบบ วาย อี ซี วี ที จะรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอัตราเร่งในช่วงขึ้นเขาที่มีทางชันๆ ต้องบอกนะครับว่าทางชันๆ เจ้า NMAX TECH MAX คันนี้ ผมลองมาด้วยตัวเองแล้วยืนยันครับว่ามันสามารถเร่งสวนทางชันขึ้นไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่แค่วิ่งขึ้นเขาชันๆได้ แต่มันยังเร่งสวนความเร็วขึ้นไปได้ ในแบบที่รถ automatic ทั่วไปไม่สามารถทำได้ สำคัญที่สุดก็คือมันยังสามารถกดปุ่ม shift down เสมือนการเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำให้มีความหน่วงเหมือนกับการเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำของรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์ทั่วๆไป ซึ่ง Engine Brake แบบนี้รถ automatic ทั่วไปไม่สามารถทำได้ เราสามารถ shift down ก่อนจะเข้าโค้งทำให้รถนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ใครที่ไม่เคยลองจะไม่ทราบเลยครับว่า เจ้าชามหน้าไฟฟ้านั้นมันดีเลิศประเสริฐศรีอย่างไร แน่นอนครับว่า มันต้องแลกมาด้วยราคาค่าตัวที่แพงขึ้น ใครที่อยากลองของใหม่ ลูกเล่นใหม่ เทคโนโลยีใหม่ ต้องลองด้วยตัวเองครับถึงจะรู้ และนี่ก็คือ Yamaha NMAX TECH MAX รถมอเตอร์ไซค์ยอดเยี่ยมแห่งปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ